วันนี้ขึ้นบทใหม่นะครับ เป็นเรื่อง การแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ ผมก็จะทำเหมือนบทที่แล้วนี่แหละ ก็คือ เอาแบบฝึกหัดมาทำให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อหาเนี่ยไปดูใน คลิปสอนเอาเองนะครับ วันคือผมไม่แน่ใจว่า พอผมเอาโจทย์ขึ้นมาทำให้ดูใช่ไหมครับ แล้วก็ ทำให้ดูทุกวิธี ที่มีในบทนี้มันจะเสร็จภายใน2 ชั่วโมงหรือเปล่า ก็เลยจะทำอย่างนี้นะครับ สมมุติถ้าครึ่งเช้ามันได้ไม่ครบอ่ะคือผมดูแล้วคงไม่ครบหรอก ก็ผมก็จะไปต่อตอนบ่ายเลยนะครับ ก็โจทย์ข้อเดียวกันนี่แหละทำให้ครบทุกวิธีในการแก้ระบบสมการเชิงเส้นเนี่ย นะทั้งใน sec เช้ากับ sec บ่ายนี้นะครับ แล้วก็ ศุกร์นี้ไม่สอนนะครับ ก็ให้กลุ่มวันศุกร์มาดูคลิปของวันนี้แทนนะครับ เพราะว่ามันจะกินเวลาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยแหละ เสร็จแล้ว พอสัปดาห์หลังปีใหม่เปิดมาเนี่ยเราค่อย มาทำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คราวนี้จะได้ทำเร็วขึ้นได้ละนะครับ ครั้งนี้ก็จะไปแบบ ช้าหน่อยนะครับ ให้ดูวิธีการ ใช้ Excel เป็นเครื่องมือ ของผมด้วยนะครับ ในเรื่องระบบสมการเชิงเส้นเนี่ย หลักๆก็คือเป็น ระบบของสมการหลายสมการหลายตัวแปรนะครับ ที่เราต้องแก้ทีเดียวให้มัน ได้คำตอบมาพร้อมๆกันทุกสมการนะครับ ไอแบบที่เราเจอกันตอนเด็กๆที่ว่าแบบ3สมการ4สมการอะไรเงี้ยในชีวิตจริงมันไม่มีนะครับ ในชีวิตจริงก็เป็นหลัก6 7ขึ้นไปแล้วก็ถ้าเป็น ตระกูล CFD Finite Element พวกนี้ คุณเจอเป็นแสนเป็นล้านสมการที่คุณต้องแก้พร้อมๆกันน่ะ จะไปแก้มือแล้วแกะทีละตัวแปรแบบที่เราทำตอนมัธยมเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ว่า พื้นฐานแนวคิดมันจะไม่หนีกัน เพียงแต่ว่าเขามาจัดให้มันเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็ สามารถเอาเครื่องมือ ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามา ช่วยทำงานแทนเราได้นะครับก็ไม่ต้องคำนวณมืออีกแล้วนะครับ ทีนี้พื้นฐานมันก็จะเป็นเมทริกซ์นั่นแหละ นะครับพื้นฐานมันจะเป็นเมทริกซ์นะครับ เพราะว่าระบบสมการเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับสัมประสิทธิ์คูณตัวแปรทุกตัวใช่ไหมเท่ากับ ค่าคงที่ทางขวามืออ่อนเดี๋ยวลืมบอก คำว่า linear equation เนี่ยความหมายมันก็คือว่าตัวแปรทุกตัวเนี่ย ตัวแปรต้น จริงๆตัวแปรตามด้วยนะครับคือทุกตัวเนี่ยจะต้องเป็นออเดอร์1ก็คือยกกำลัง1เท่านั้นนะครับ สมการเชิงเส้นทั่วไปก็คือ y เท่ากับ ax บวก b ใช่ไหม x มันก็เป็นกำลัง1นะครับ แต่ว่าพอมีหลายสมการหลายตัวแปรเนี่ย ทุกตัวของ x อ่ะคือตัวแปรต้นทุกตัวเนี่ยก็จะต้องเป็น order 1เหมือนกันนะครับ แล้วก็ order 1ที่ว่านี้เนี่ย ห้ามคูณกันห้ามหารกันนะครับ ห้ามอยู่ในฟังก์ชันพวกตรีโกณมิติ ห้ามไปติดไซน์ติด cos อะไรพวกนี้นะครับ ห้ามอยู่ใน log ใน ln ห้ามอยู่ใน e นะครับ ก็คือต้องเป็น linear จริงๆอ่ะสัมประสิทธิ์คูณตัวแปรสัมประสิทธิ์คูณตัวแปรแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ <coughs> มันไปผูกกับเมทริกก็เพราะว่า จำนวนตัวแปรกับจำนวนสมการมันต้องเท่ากันนะครับ มันก็จะไป สัมพันธ์กับเมทริกจัตุรัสนะครับ เพราะว่า row กับคอลัมน์มันเท่ากันใช่ไหมมันก็สอดคล้องกันพอดี แล้วเทคนิคในการแก้ระบบสมการเชิงเส้นเนี่ย ก็จะพึ่ง operation ของเมทริกเยอะนะครับ operation หมายถึงบวกลบ คูณ การหา determinant นะครับ โอเค ก็เนี่ยทรงแบบนี้นะครับ ระบบสมการแบบนี้เนี่ยมันแปลงเป็นเมทริกได้นะครับ เป็นเมทริกจัตุรัส อันนี้คุณก็ต้องไปดูที่ผมบรรยายไว้กันแล้วกันนะ มันมีวิธีที่จะพูดถึงทั้งหมด 5 วิธีนะครับ มี Gauss Elimination Method นะครับ มี Gauss Jordan หรือว่า ถ้าอ่านให้ตรงเสียง อันนี้น่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับ เขาจะอ่านว่า Gauss Jordan นะครับ มีวิธี Matrix Inverse นะครับ ซึ่ง ข้อย่อยของมันเนี่ยก็คือเราจะหา Matrix Inverse จากวิธีไหนนะครับ มันก็อาจจะไปหา Matrix Inverse จาก determinant แบบที่เราเรียนคณิตศาสตร์ม.6 ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เทคนิค Gauss Jordan หรือว่า LU decomposition เนี่ยมาหา matrix inverse นะครับ แล้วก็เอา matrix inverse ตัวนี้ไปแก้ระบบสมการก็ได้นะครับ ถัดไปก็เป็นวิธี LU นะครับ LU นี่ก็เดี๋ยวมี 3 วิธีย่อยอีกนะครับ ก็ดูแล้วสงสัย ไม่แน่เช้าบ่ายนี้จะครบหรือเปล่า ถ้าจะกินให้ครบทุกวิธีย่อยเนี่ยนะ ก็อาจจะกินไปจนถึงวันศุกร์แต่ว่าวันศุกร์เรางดสอนนะก็เดี๋ยวผมดูว่าผม ถ้ามีเวลานะ ก็จะอัดเอาไว้ให้ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็เริ่มต้นหลังปีใหม่เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายเป็น Gauss Seidel นะครับ Gauss Seidel เนี่ย อารมณ์มันเหมือน one point iteration นะครับ แล้วก็ Gauss Seidel ก็มี 2 วิธีย่อยอีกนะครับ ก็คือ ไอ้ที่เราพูดไปเมื่อตัวอย่างที่แล้วอะนะครับ ที่ว่า อะไรนะ เราจะใช้ค่าเริ่มต้นแบบรอรอบนะครับ คือใช้ค่าเริ่มต้น 1 ชุดสำหรับ หนึ่งรอบการคำนวณ หรือว่าภายในรอบเดียวกันเนี่ยเรามีตัวแปรตัวใหม่ออกมาแล้วเราใช้เลยนะครับ ภายในรอบเดียวกัน ก็มีให้เลือก 2 แบบ โดยนิยามใน Gauss Seidel เป็นแบบที่2นะครับ คือมีใหม่ใช้เลยนะครับ คือถ้าเรามีตัวแปรต้น ออกมาภายในรอบ นั้นๆเนี่ยเราใช้เลยนะครับ ทุกวิธีเป็น exact solution นะครับ ได้คำตอบที่แท้จริง แต่ว่า Gauss Seidel เป็นวิธี iteration นะครับ iteration ก็แปลว่าเป็นคำตอบโดยประมาณนะครับ เนี่ยนอกนั้นไปดูคลิปสอนนะ ผม จะชี้เฉพาะจุดสำคัญสำคัญให้ดูแล้วกันนะ บวกลบคูณเมทริกอันนี้ต้องเป็นเองนะครับ แล้วก็ ในคลิปสอนนี่คุณต้องไปทำความเข้าใจสิ่งนี้นะครับ singular matrix คืออะไร non singular matrix คืออะไรนะครับ ที่จะมาผูกกับระบบสมการก็คือ ระบบที่จะแก้ออกนะครับ ระบบที่จะแก้ออกต้องเป็น non singular matrix เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไปเจอระบบที่เป็น singular matrix แปลว่าระบบคุณเป็น ill condition นะครับ เป็น condition ที่ไม่ดี มีสภาพที่ไม่ดี ก็แปลว่ามันจะแก้ไม่ออกนะครับ หรือแก้ออกแต่ว่าคำตอบเพี้ยนมากอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น non singular matrix ทีนี้มันก็จะมีอีกว่าวิธีเช็คว่าเป็นหรือไม่เป็น non singular matrix เนี่ยทำยังไงนะครับ ในวิดีโอบรรยายนี่มีอยู่แล้วก็ไปดูซะนะครับ นั่นเป็นจุดสำคัญที่คุณต้องรู้ แล้วก็อ๋อมีวิธีย่อยแทรกอีกนะครับ มีกฎของเครเมอร์แทรกอยู่อีกนะครับ ซึ่งไม่ปรากฏอยู่ใน1ใน5เมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยเหมือนกันนะ เนี่ย แล้วก็ไอ้ที่คุณจะต้องเน้นก็คือตรงนี้นะครับ ว่าดูยังไงสิ่งที่เรียกว่า ill condition ที่ว่าแก้ไม่ออกหรือว่า แก้ออกแต่คำตอบจะเพี้ยนเนี่ยดูยังไงนะครับ มันจะมี ill condition อยู่ 3 แบบ นะครับ แบบแรกคือขนานกันไม่มีคำตอบ แบบที่ 2 คือเป็น redundant กันนะก็คือเป็น เอาจริงๆคือเป็นสมการเดียวกันนี่แหละ ซึ่งลักษณะนี้เราจะเรียกว่าเป็น singular นะครับ เป็น singular matrix เวลาเขียนเป็น matrix ออกมา มันจะเป็น singular matrix นะ บางแถวเป็นจำนวนเท่าของอีกแถวหนึ่งหรือว่าบางคอลัมน์เป็น จำนวนเท่าของอีกคอลัมน์หนึ่งอย่างเงี้ย เวลามาเขียนเป็นสมการปุ๊บมันจะกลายเป็น ทับกันแบบนี้นะครับ ก็แปลว่ามีคำตอบไม่รู้จบ อันนี้ก็แก้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้ ill condition แบบที่ 3 ที่น่ากลัวที่สุดคือแบบนี้นะครับ จะทับก็ไม่ทับ จะขนานก็ไม่ขนานนะครับ คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็มันจะทำให้คำตอบที่ได้ออกมาเพี้ยนนะครับ แล้วก็เวลาคุณคำนวณวนลูปเนี่ยที่มันเพี้ยนเพราะว่าเวลามันคำนวณวนลูปวนเข้าไปหาจุดตัดที่เป็นคำตอบเนี่ย มันจะหยุดคำนวณก่อนที่จะถึงจุดตัดจริงเนี่ยถ้ามองภาพก็คือ เหมือน คือพอมันเกือบเกือบจะทับกันเนี่ยแปลว่ามันมีส่วนที่ เหมือนจุดตัดมันกว้างนะพอจุดตัดมันกว้างปุ๊บก็แปลว่า ไอ การคำนวณ error ของรอบนี้กับรอบถัดไป รอบนี้กับรอบถัดไปเนี่ย มันจะแคบมากอะทั้งที่ไม่ถึงจุดตัดที่แท้จริงนะ แต่ว่ามันจะหยุดคำนวณก่อนไปซะละนะครับ เพราะว่า มันเนี่ยจุดตัดมันกว้างมาก มันจะหยุดคำนวณแบบก่อนที่จะถึงจุดตัดที่แท้จริงอย่างเงี้ยคำตอบก็เลยจะเพี้ยน นะอันนี้ไปดูในคลิปบรรยายด้วยนะครับ กฎของเครเมอร์นะอันนี้เจ๋งนะครับ แต่ว่ากฎของเครเมอร์นี่คุณต้องเข้าใจว่า ใช้ได้ไม่เกิน จริงจริง อ๋อจริง ๆ ใช้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้แต่สะดวกสุดก็คือ2คูณ2 3คูณ3มันในสะดวกสุด4คูณ4จะเริ่มปวดปวดกระบาลแล้วนะมันถ้าเจอ3คูณ3เนี่ยกฎของเครเมอร์นี่ถือว่าง่ายสุดนะครับ เดี๋ยวนะ รายละเอียดของแต่ละวิธีเดี๋ยวจะพูดตอนที่เราทำโจทย์ไปด้วยกันนะครับ อะไรที่เรียกว่าเป็นสมการหลักหรือ pivot equation อะไรที่เรียกว่าเป็นสัมประสิทธิ์หลักที่เป็น pivot coefficient อันนี้เดี๋ยวจะพูดเน้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปัญหากับวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ปัญหาคือ สัมประสิทธิ์ในแนวเส้นทแยงมุมหลักต้องไม่เท่ากับศูนย์หรือไม่เล็กมากนะครับ วิธีแก้คือแก้โดย เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวนะเอาปัญหามันไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ปัญหาแรกคือตรงนี้มันจะมีสองปัญหานะครับ ปัญหาแรกก็คือ จะเป็นเกือบเกือบจะเป็น singular คือเป็น ill condition แบบที่สามนะครับ อันนี้สัมประสิทธิ์ในแนวเส้นทแยงมุม ต้องไม่เล็กมากหรือต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดจังหวะการหารด้วยศูนย์อันนี้ครับ อันนี้เป็นปัญหาแรกนะครับ แก้ไขด้วยการสลับแถวนะเขาเรียกว่า partial pivoting นะครับ รายละเอียดคืออะไรไปดูคลิปนะครับ ส่วนปัญหาที่สองก็คือ อ๋อโทษทีผมพูดสลับกันเอาใหม่นะเอาใหม่นะ ปัญหาแรกคือสัมประสิทธิ์ในแนวเส้นทแยงมุมจะเล็กมากหรือเท่ากับศูนย์ไม่ได้นะครับ วิธีแก้ไขก็คือ partial pivoting นะครับ คือการสลับแถวเพื่อไม่ให้สัมประสิทธิ์ในแนวเส้นทแยงมุมอ่ะมันเป็น ศูนย์หรือว่าเล็กมากนะครับ คำว่าเล็กมากนี่หมายถึงเล็กมากเมื่อเทียบกับสัมประสิทธิ์ตัวอื่นในระบบสมการนะครับ นี่คือปัญหาแรกกับวิธีแก้ ปัญหาที่สองคือเป็นคือที่ว่าเป็น ill condition แบบที่สามนะครับ เป็น almost singular ก็คือเกือบเป็น singular แต่ยังไม่เป็นนะครับ อันนี้ มันจะ ไปทำให้การคำนวณผลลัพธ์มันผิดเพี้ยนนะครับ วิธีแก้ไขคือ มันจะมี scaling ซึ่ง scaling มี 2 แบบ scale ลงไปให้สัมประสิทธิ์สูงสุดของแถวไม่เกิน 1 อันนี้ผมเรียก scale down นะครับ กับอีกวิธีหนึ่งเป็น scale up ก็คือเอาเลขใหญ่ ๆ อะไรก็ได้ สักเลขหนึ่ง10 20 100อะไรเงี้ยนะครับ มาคูณทั้งระบบสมการแล้วค่อยเอาไปแก้ด้วยวิธีต่างๆ scale down ไม่ work scale up เป็นวิธีแก้นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาที่ 2 คือ ill condition แบบที่ 3 เนี่ย วิธีแก้ก็ต้องทำ scale up นะครับ โอเคนะตรงมี 2 ปัญหานะครับ สัมประสิทธิ์แนวเส้นทแยงมุมห้ามเล็กมากหรือเข้าใกล้ศูนย์อันนี้แก้ไขด้วยการสลับแถว ปัญหาที่ 2 คือ ill condition แบบที่ 3 นะครับ ที่เรียกว่ามันเกือบจะเป็น singular แต่ยังไม่เป็นเนี่ย อันนี้วิธีแก้ก็คือ scale up นะเอาคูณเอาตัวเลขตัวใหญ่ ๆ มาคูณทั้งระบบแล้วค่อยเริ่มกระบวนการแก้ตามวิธีต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันทุกวิธีนะครับ อันอื่นนี่รายละเอียดน่าจะไปดูในตอนที่เราทำโจทย์ไล่กันไปเรื่อยๆได้นะครับ Matrix Inverse อันนี้เป็นวิธีที่เหมาะสมกับโจทย์ประเภท สัมประสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ สัมประสิทธิ์เหมือนเดิม แต่ว่าค่าคงที่ด้านขวาของระบบสมการเปลี่ยนนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราทำ Matrix Inverse เก็บเอาไว้แล้วเราใช้ได้ตลอดกาลอะไรแบบนี้นะครับ โอเค แล้วแถมการความรู้เรื่อง Matrix Inverse เนี่ย สามารถเอามาเช็คความน่าจะเป็นของระบบสมการได้ว่ามันอาจจะเป็น ill condition หรือไม่นะครับ ก็มีอยู่ 3-4 วิธีอันนี้เดี๋ยวถึงเวลา Matrix Inverse เดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะครับLU ก็เป็นวิธีที่มหัศจรรย์อันหนึ่งเพราะว่าก็ไม่รู้สมัยก่อนเขาคิดได้ยังไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณรู้จากวิธีมันคุณก็จะรู้สึกว่าพวกนี้เก่งว่ะ <coughs> คิดวิธีพวกนี้ออกมาได้นะครับ เนี่ย LU มี 3 แบบอีกนะครับ มี Kraus Decomposition มี Doolittle แล้วก็มี Cholesky นะครับ ก็เดี๋ยวก็ว่ากัน แล้วก็ Gauss Seidel นี่ง่ายมากนะครับนะเป็นพื้นฐานของ Finite Element กับ CFD นะครับ แล้วก็มี 2 แบบคือ Jacobi นะคือรอรอบกับ Gauss Seidel ก็คือไม่รอรอบนะครับ มีตัวแปรตัวใหม่ผลลัพธ์ออกมาปุ๊บใช้เลยนะครับ วิธีนี้จะ convert ได้เร็วก็มีkeyword คำว่า diagonal dominant นะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์ในแนวเส้นทแยงมุมใหญ่กว่าสัมประสิทธิ์ตัวอื่นในแถวเดียวกันมากๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ Gauss Seidel ก็ยังมีเทคนิคย่อยอีกนะครับมีการเร่งรอบหรี่รอบได้ โอ้ดูแล้วนี่สงสัย บ่ายนี้ก็ไม่เสร็จวันศุกร์ก็ น่าจะยังไม่เสร็จคือต้องบรรยาย3 ครั้ง กว่าจะทำให้ดูครบทุกวิธีเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะทำอันนี้ให้ดูด้วยเหมือนกัน แต่เดิมใช้วิธี อธิบายอย่างเดียวก็ ไม่เคยทำให้ดูเลย เดี๋ยวก็จะทำให้ดูเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกอะคือ สอนในเทอมที่ผ่านมาตลอด10 กว่าปีนี่ก็คือ บรรยายในชั่วโมงซ้ำๆกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาเหลือในการทำแบบฝึกหัดให้ดู นะครับตอนนี้ก็เลย ใช้วิธีว่าให้พวกคุณไปดูบรรยายข้างนอกเลยเพราะอัดเทปไว้แล้ว2 รอบแล้วด้วย แล้วก็ในชั่วโมงเรามาทำตัวอย่างให้ดูดีกว่านะงั้นก็ร่วมมือกันนิดนึงนะครับโอ้โหพูดเหมือนไอ้นี่เลย พูดเหมือนนายกเลยไม่เอาดีกว่าก็คือไม่ได้ร่วมมือหรอกคุณทำเพื่อตัวคุณเองอะนะครับคือไปดูเนื้อหามาแล้วเราจะได้ใช้เวลาที่คุณเจอกับผมอะมันคุ้มค่าที่สุดนะครับก็ผมก็จะทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ไม่โยนกลับไปให้ทำเองเหมือนทุกที น่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วอันนี้คือ intro นะครับ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์พาทัวร์รอบเมืองก่อนนะครับ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะถัดไปเราจะเริ่ม จากโจทย์ที่ผมเลือกมาให้ดูนะครับ